อยากจะเป็นวัยรุ่นอินโดต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ล้อแม็กก่อนเลย ส่วนใหญ่จะนิยมทำให้สีมีความโดดเด่น อย่างเช่น สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม บางคันเนี่ยก็อาจจะใช้ล้อหน้าอีกสี ล้อหลังอีกสี บอกเลยว่าแต่ละคันจี๊ดจ๊าดกันทั้งนั้น ติดไฟสปอตไลท์เพื่อเพิ่มความสว่างเวลาออกเดินทางไกลๆ และใส่ rack หลังเพื่อเอาไว้วางสัมภาระ อย่างเช่นกล่องพลาสติกหรือกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์ต้องอยู่ครบ ตะกร้าหน้าชุดสีเน้นถูกกฎหมาย ขับขี่ไปไหนแล้วจะได้สบายใจ สเต็ปเครื่องไม่จำกัดอาจจะเดิมๆ หรือบางคันอาจจะมีการปรับแต่งเพื่อเพิ่มกำลังของเครื่องเวลาออกเดินทาง แต่ก็ยังคงเน้นความทนทานอยู่เหมือนเดิม การแต่งรถแนวนี้ ส่วนใหญ่นิยมนำรถเล็กทั่วไปมาแต่ง อย่างเช่นเวฟ ดรีม เอ็กไซเตอร์ ส่วนการแต่งนั้นก็เน้นการใช้ขับขี่ได้ในชีวิตประจำวัน ใช้เดินทางออกทริปไกลๆ เน้นความสบายและความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ ใครเป็นวัยรุ่นอินโดอยู่ แต่งแบบไหนใส่ล้อแม็กสีไหนอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ